ห้าสิบนะคะ และครึ่งกิโลเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ
นี่ฮะ มาฮะ
เอ่อน้องเก็บโต๊ะพิเศษสุดๆเลยนะคะ
โอ้เยอะเลยครับ
ทางร้านปั้นลูกชิ้นลูกใหญ่มากเลยเตี๋ยวนะคะ ส่วนน้ำเปล่าและ
ไป ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสมหวังพาเที่ยวพากินนะครับจะพาทุกท่านมากิน ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปั้นสดนะครับสาขาบางแสนเนี่ยฮะออกจากมอเตอร์เวย์อยู่ซ้ายมือเนี่ยแหละครับ ตักไม่อั้นลูกชิ้นนะในราคาหกสิบเก้าบาทเนี่ยนะครับ ครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์สมหวังพาเที่ยวพากินไว้ด้วยนะครับ นะฮะตามไปดูข้างในมีอะไรครับตามผมมาครับ ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม สมหวังพาเที่ยวพากินจะพาทุกท่านมากิน ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปั้นสดบุฟเฟ่ไม่อั้น อิ่มละหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะนะครับ พิกัดก็อยู่เขตบางแสนนั่นแหละครับออกมอเตอร์เวย์เลี้ยวซ้ายมันนะครับ เมื่อเราไปถึงโต๊ะนะครับเราก็สั่งที่โต๊ะเดี๋ยวเขาก็จะลวกเส้นให้นะครับนี่ฮะ
ลูกค้ามาใหม่สั่งนะคะ และนำมายื่นให้น้องพนักงานที่หน้าเคาน์เตอร์ก๋วยเตี๋ยวนะคะ
มีมีหมูมีเนื้อนี่ครับเขาก็ทำให้เราอะนะครับ
ร้านของเราเป็นลูกชิ้นปั้นสดกันเลยนะคะสดๆจากเตาเลยนะคะร้อนๆฟินๆได้หมุนกันเลยนะคะ
เราก็นั่งรอที่โต๊ะได้เลยนะครับ แล้วแม่ค้าก็จะลวกเส้นนะ เนี่ยเป็นน้ำตกนะครับ ร้อนๆฮะนี่ ใครชอบกินน้ำชอบกินแห้งก็มีหมดนะครับ
ไปนั่งริมทะเลที่บางแสนหยิบลูกชิ้นของเราไปฝากไปนั่งทานได้ด้วยสักถุงสองถุงได้เลยนะคะ
เนี่ยน้ำตก ร้อนๆเลยนะครับ
บริการลูกชิ้นได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ
และนี่ก็เป็น ลูกชิ้นปั้นสดนะครับก็ใช้เครื่องจักรเนี่ยนะฮะ
ของเราเป็นบุฟเฟ่ลูกชิ้นนะคะ
ปั่นกันนี่ฮะ
ลูกค้ามาใหม่สองท่านนะคะสักครู่นะ
เป็นชิ้นๆเป็นลูกๆเลยนะครับเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ เยอะแยะมากมายครับก็ปั้นกันเนี่ยนะปั้นโดยใช้เครื่องจักรเนี่ยนะครับนี่ครับจะพาทุกท่านดูนะครับนี่ฮะ
มาใหม่สามารถจดออเดอร์ได้ที่โต๊ะเลยนะคะ และรบกวนเขียนเบอร์โต๊ะทุกครั้งนะคะนำสามารถนำมายื่นให้น้องพนักงานที่หน้าเคาน์เตอร์ก๋วยเตี๋ยวได้พิเศษสุดๆเลยนะคะ ทางร้านปั้นลูกชิ้นลูกใหญ่มากเลยนะคะ วันนี้ใครได้กลับไปเป็นของฝากหรือของ
เมื่อได้แล้วเขาก็จะมาวางที่โต๊ะแหละครับให้ท่านได้ได้ตักเองเลยนะครับ
ท่านใดมองหาของหวานนะคะสำหรับทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะคะ
มีทั้งลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อนะครับ
เป็นหน้าเคาน์เตอร์ก๋วยเตี๋ยวนะคะมีให้บริการนะคะมีขนมนะคะ
แยกถาดแยกหม้อนะครับเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งเป็นลูกชิ้นเนื้อนะครับ แล้วก็มีผักข้างเคียงเยอะแยะเลยนะครับให้ท่านได้เลือกได้ตักกันนะครับ
หรือจะเป็นผลไม้นะคะมะละกอสุกพร้อมทานก็มีนะคะ
มะละถั่วงอกโหระพากะหล่ำปลีพวกนี้นะฮะ
หรือจะเป็นผลไม้ลอยแก้วนะคะลูกตาลลอยแก้วนะคะสละลอยแก้วนะคะลูกตาลนมสดนะคะ
น้ำพริกน้ำปลา น้ำตาลมีเยอะแยะครับนี่ชิ้นเนื้อนะครับ
รังนกน้ำใบเตยนะคะหรือ
ครับมาถึงที่นะเดี๋ยวเราก็มาบุฟเฟ่ลูกชิ้นเรามาตักลูกชิ้นเลยนะครับมาดูครับ นี่ฮะท่านชอบอะไรก็ตักไปนะครับ เฟ่ครับ เนี่ยผมชอบกินลูกชิ้นนะ
เตี๋ยวปั้นสดสาขาบางแสนสวัสดีค่ะลูกค้ามาใหม่รอสักครู่นะคะของเราเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะบุฟเฟ่ลูกชิ้นนะคะ
นี่ครับ ครับ นี่เลยฮะคุณปูเลยครับ
ลูกค้าสามารถนำมายื่นให้น้องพนักงานที่หน้าเคาน์เตอร์ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ส่วนน้ำเปล่าและน้ำอัดลมลูกค้าสามารถบริการตัวเองได้
ไป
ห้าสิบนะคะ และครึ่งกิโลเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ
นี่ฮะ มาฮะ
เอ่อน้องเก็บโต๊ะด้วยนะคะ
โคตรเยอะเลยครับ ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ลูกชิ้นนี่นะฮะ โคตรเยอะนะมากินกันครับ มันจะคนได้หรือเปล่าเนี่ยเยอะมากเลยนะ ดูฮะคุณคูณและล้นๆนะครับ แม่เจ้า ขายได้ยังไงครับเนี่ยราคานี้ผมงงมากเลยนะ ยอดสุดยอดสุดยอดของสุดยอดครับมา เดี๋ยวชิมสักลูกก่อนดีกว่า โอ้ แม่เจ้า ชิ้นหมูอร่อยมากนะครับ มีเนื้อหมูด้วยก็แป้งผสมนิดหน่อยฮะ อร่อยจริงครับ เนี่ย ดูเนื้อหมู เนื้อหมูชิ้นเบ้อเร่อเลยฮะ เดี๋ยวลองเส้นดูกันครับเป็นไง อืม พอเส้นพอเตี๋ยวเนี่ยแม่ผมบอกเลย ไม่มีครับสาขากรุงเทพเขาก็ไม่มีครับ มีสาขาชลบุรีบางแสนนี่ครับ เท่านั้นนะครับ ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ลูกชิ้นเนี่ย
ออเดอร์น้ำหวานน้ำชงนะคะอ่าเก๊กฮวยองุ่นชาไทยนะคะลิ้นจี่
สุดยอด ผมบอกเลย อร่อย
รบกวนออเดอร์ตกหล่นนะคะรบกวนสามารถ
เส้นหน่อยครับ
อ่าฉีกพาร์ทออเดอร์นะคะยื่นให้น้องที่หน้าเคาน์เตอร์น้ำได้เลยนะคะ โอเคจ้า
พอยัง ยืดหมูชิ้นเบ้อเร่อนะ กินหมูอ่ะ หมูก็นุ่มด้วยนะครับผมบอกให้หมูนุ่มด้วยหมูนุ่มเลย
เก็บโต๊ะด้วยจ้า
หมูอร่อย แม่ไม่ใช่บอกอร่อยนะ ไปหา พวกขี่จากกรุงเทพมานั่งกินบางแสนแล้วเนี่ย อืม เนี่ย เดี๋ยวกรอบ เดี๋ยวกรอบก็มี สิบบาทตักไปเถอะสิบเดี๋ยวกรอบ แล้วก็ ท่านที่ กินก๋วยเตี๋ยวหรือกินลูกชิ้นเปล่าๆเขาก็มีให้นะครับเนี่ยชิ้นเปล่าๆท่านชอบก็มาตักมาได้เลยนะฮะชิ้นเปล่าๆเขาก็มีครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์แม่ผมหน่อยครับ เป็นไงบ้างแม่อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยหมูชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
เป็นไง
ลูกชิ้นก็เยอะด้วย
อืม โอ้ มีตับด้วยครับ ไม่ใช่ลูกชิ้นอย่างเดียวมีตับหมูมีหมูเนี่ย โอ้แม่เจ้า คุ้มสุดคุ้มสุดเบอร์จริงครับร้านนี้ เดี๋ยวปั้นสดครับ อืม อร่อย ปกติอะ
ออเดอร์โต๊ะสิบได้แล้วนะคะรบกวนด้วยนะคะเสียงดังนะคะ
ผมบอกเลยปกติอะ ชามแล้วก็ห้าสิบหกสิบลูกชิ้นก็สี่ห้าลูก ดูเลยแม่เจ้า นี่หกสิบเก้าบาท บุฟเฟ่ลูกชิ้นไม่อั้น ผมบอกเลยว่าแม่งโคตรเยอะโคตรคุ้มจริงครับร้านนี้ สุดยอด เนี่ยไม่หมูเลย อืม ตอนกล้องผมน้ำลายไหลเลยครับตอนนี้ ผมบอกเลย โอ้ยกินไหวไม่ไหวเนี่ยมาดูเลย เนี่ยเนื้อหมูตับโอ้โหพูนๆเลยไม่ใช่ลูกชิ้นอย่างเดียวนะผมบอกเลยนะ อืม ตอนแรกก็ กะมากินแล้วที่บางแสนต่อว่ากินลูกชิ้นอิ่มแล้วกลับบ้านแล้ว ไม่ไหว เรื่องจริง โอ้โหสุดยอด ก็ เมื่อกี้ ผมได้ยินพี่เจ้าของร้านนะครับเขาพูดบอกว่า ถ้าท่านจะไปที่บางแสนเนี่ยก็เอาชิ้นใส่ถุงไปกินได้ต่อนะครับผมบอกโหสุดยอดใจจริงๆครับ โอ้ ตาย ตายคุ้มจริงนะ อร่อยด้วย
ครับ นี่ตอนแรกนะตั้งใจจะไปนั่งชายหาดบางแสนนะครับ เขาบอกว่าร้านเนี้ยลูกชิ้นไม่อั้นก็เลยมา เดี๋ยวมาเสร็จนะครับกินเสร็จก็คือกลับบ้านนอนเลยนะครับผม ไม่ไปแล้ว หมดเวลานะ
เป็นไงเป็นไงครับรสชาติ วันนะ
ไปได้บอกเลย จะกินหมดไหมเนี่ย
อ้าว แม่เป็นไงบ้างอร่อยอร่อยป่ะ
แม่ว่าไงครับ
อร่อย
อร่อยไหมครับ พยักหน้าอย่างเดียวคืออะไร
อร่อย ฮะอร่อยอร่อยจริง
สำหรับออเดอร์น้ำนะคะป้องกันตกหล่นนะคะลูกค้า
เนี่ย หมูชิ้นเบลเลอร์เลย
คำโตเลยนะคะกิโลกรัม รบกวนด้วยนะคะ
ครับ ผมก็ฝากร้านนี้ด้วยนะครับ
สำหรับชาวเน็ตนะคะเราเพียงยี่สิบห้า
โอ้โหร้านก๋วยเตี๋ยวปั้นสดลูกชิ้นนะ
บาทนะคะ
บุฟเฟ่ลูกชิ้นครับหายากฮะในราคาหกสิบเก้าห้าสิบเก้าแล้วครับ
อาจจะใช้กั้นให้สำหรับน้องหนึ่งถึงห้าขวบนะคะถ้าอายุเกินขออนุญาตเพียง
สุดยอดจริงๆกันนะครับถ้าใครสนใจก็เรียนเชิญนะเขามีสองสาขานะครับ
ออเดอร์ใหญ่ แต่สามารถระบุว่าไม่ใส่พริกได้ค่ะ
สาขา ชลบุรีพานทองกับสาขาบางแสนเนี่ยฮะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปั้นสดบุฟเฟ่ฮะ ราคาหกสิบเก้าบาทแล้วนะครับ หายากสุดๆฮะ
ไม่อั้น
ครับ ทีนี้นะครับช่วยกวนฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับสมหวังพาเที่ยวพากินไว้ด้วยนะครับโอกาสหน้าเราจะไปตรงไหนติดตามไว้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ